สวัสดีจ้าพี่น้อง เก็บผักนี่ ผักขึ้นเองจ้ะ ผักแบบว่า เอาเม็ดเขา เอาต้นเขาที่เป็นเม็ดแม่จ้ะ มาใส่ในนี่ บัดนี้เขาก็ขึ้นมาเองแม่จ้ะพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นกวางตุ้งจ้ะ สิเก็บไปลวกกิน สิไปเก็บถั่วจักหน่อย สิมีถั่วให้แม่ทิพย์เก็บบ่บุ เก็บถั่ว ว่าสิเก็บถั่วไปตำกินกับ นี่แหละจ้ะ ก็สิลวกกวางตุ้งนี่แม่จ้ะพี่น้อง มันเป็นผักที่แบบ เขาขึ้นแบบว่าเฮาเอาเม็ดมาไว้นี่ก็จริงอยู่จ้ะ ต้นเขา ต้นที่เขาเป็นเม็ดแม่จ้ะ มึง เขาเป็นเพลี้ยเด้อจ้ะพี่น้อง ข้างใน เพลี้ยจะมักมากินยอดเขาแม่จ้ะ เนี่ยข้างในนี่ ก็สิเลือกเอาจ้ะ เพราะว่าผักบ่ได้ปลูกนะ ผักขึ้นธรรมชาติ แบบว่าเฮาเอาต้นเขามาไว้นี่ เพราะว่าบัดนี้ต้นเขามันก็มีเม็ดแม่จ้ะ มันก็ขึ้นจั่งซี้นะ เนี่ย ข้างในนี่เป็นเพลี้ย ไปลวก สิไปลวกแม่จ้ะ ลวกกินกับตำถั่ว คิดอยากกิน คิดอยากกินก็ทำกิน บ่ฮู้ว่าแม่ทิพย์สิมีถั่วตำบ่บุละ ว่าคิดอยากก็เลย นี่ มึงต้นเขา บางต้นก็ต้นใหญ่ ม้วนบ่ทันได้ขึ้นก็หลาย แม่ทิพย์สิเอาน่ะมาสีดอยู่จ้ะ พอได้กินไป เอาแนวมาสีดเพลี้ยเขาให้เขาขึ้นแม่จ้ะพี่น้อง เนี่ย เนี่ย ข้างหลังแม่ทิพย์นี่เต็มเลยจ้ะพี่น้อง ที่เป็น เขากำลังขึ้นไหม กวางตุ้งนี่แหละจ้ะ เพราะว่าแม่ทิพย์เอาต้นเขา ต้นที่เขาเป็นดอกเป็นเม็ดน่ะ มาใส่แม่จ้ะพี่น้อง ข้างหลังแม่ทิพย์นี่เต็มเลย เอามาใส่ในกล่องนี่ให้เขาเป็นปุ๋ยเป็นหยังแม่จ้ะ แต่ว่าเขาก็ขึ้น สิไปลวก มีผักบุ้งอยู่หน่อยหนึ่ง ก็สิลวกผสมกับผักบุ้งแม่จ้ะ ผักบุ้งเก็บมื้อเช้านี่ บัดนี้ก็สิไปเก็บไอ้นี่ ผักสลัดให้คุณสา เก็บ ปลูกผักกินเอง จั่งซี้แหละจ้ะพี่น้อง เนี่ย ก็ได้ ส่ำนี่ก็ได้ลวกกินผู้เดียวเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ส่ำนี่ก็มีผักบุ้งนำก็พอแล้วจ้ะ เก็บบักเขือหน่วยหนึ่ง บักเขือหน่วยนี้พอเก็บนะ ก็เลยเก็บ ไปจ้ะ มึงแม่ทิพย์พาหันมึงทางนี้จ้ะพี่น้อง มึงนี่จ้ะที่แม่ทิพย์เว้าเมื่อกี้จ้ะพี่น้อง เนี่ย บ่ฮู้ว่าเห็นหรือเปล่า เนี่ยแม่นหมดเลยจ้ะพี่น้อง นี่เป็นผักแบบว่า เอาเม็ดเขามาไว้นี่ เอาเม็ดเขาที่เขาเป็นต้นเขาที่มีเม็ด แม่จ้ะ ที่เป็นดอกเป็นเม็ดนะ แม่ทิพย์เอามาไว้นี่ แล้วบัดทีนี้ก็เอาดินมากบแม่จ้ะ เอาดินมากบ มึงเขาขึ้นจ้ะพี่น้อง มึงเขาขึ้น พุ้นนะ เต็มไปหมดเลย พุ้น จังซี้ จังว่าแม่ทิพย์สิเอายามาฉีดกัน ให้เขาขึ้นแม่จ้ะพี่น้อง เป็นผักแบบว่าผักกวางตุ้งจ้ะ เดี๋ยวแม่ทิพย์สิเอายามาฉีดอยู่ ผักกวางตุ้งที่แม่ทิพย์เอาต้นเขาที่เขาเป็นดอกแม่จ้ะ ต้นที่เขาเป็นดอก มาไว้นี่ กวางตุ้งฮ่องเต้จ้ะพี่น้อง มาลงในนี่แม่จ้ะพี่น้อง เอามาลงในนี่ แล้วก็เอาดินมาใส่ ดินมากบเนาะจ้ะเนาะ มึงเขาขึ้นจ้ะ พุ้นนะ เต็มไปหมดเลยจ้ะ นี่คือผักกวางตุ้งฮ่องเต้จ้ะ นี่แหละจ้ะ แม่ทิพย์เฮ็ดจังซี้ เห็นบ่ พวกผักสลอกสลัดที่แม่ทิพย์ ที่เขาเป็นดอกเป็นหยังอะจ้ะ ก็เอามาใส่มันเป็นปุ๋ย ที่เอามาใส่อะจ้ะ ให้มันเป็นปุ๋ยแบบว่า มึงเขาขึ้น เดี๋ยวสิเอาไอ้แนวมาฉีดเพลี้ย มึงจ้ะ พุ้นนะ พุ้นแม่นหมดเลยจ้ะ ก็กินไปเรื่อยๆ กวางตุ้งฮ่องเต้นี่ทนหนาวพร้อมจ้ะพี่น้อง ก็สิกินไปเรื่อยๆ แหละจ้ะ ถอนกินไปเรื่อยๆ แม่จ้ะ เดี๋ยวสิหาแนวมาฉีดอยู่ จังซี้ มื้อนี้ก็เดือย เอาน้ำมาปกคลุม บัดนี้มึงทำความสะอาดจ้ะพี่น้อง ทำความสะอาดในกรีนเฮาส์เนาะจ้ะเนาะ พวกต้นถั่วแม่จ้ะ ที่ว่ามันบ่เป็นดอกเป็นหยัง ทำความสะอาดออก แม่ทิพย์ก็เอามาใส่นี่ บัดทีนี้ก็สิเอาดินมากบแม่จ้ะพี่น้อง เอาดินมากบให้เขาเป็นปุ๋ยต่อไป เนี่ย บัดนี้ก็สิกำลังงามเลยจ้ะพี่น้อง เขียวๆ นี่บ่แม่นหยังเด้อจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ช่วงนี้นะเป็นช่วงแบบว่า แม่ทิพย์เอากระดูกปลามาใส่แม่จ้ะ แม่ทิพย์เอากระดูกปลามาใส่แล้วก็เอาดินกบแม่จ้ะพี่น้อง มึงเขียวดีดีจ้ะพี่น้อง เขียว มันสิแตก มึงแตกต่างกันเลยจ้ะ เห็นบ่ ม้วนนี่จะสีเขียวออกใสๆ แม่นบ่จ้ะ ต้นนั้นจะเขียวแบบเข้มเลยจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ เนี่ย ม้วนเนี่ย เขียวเข้ม พุ้นไปพุ้นเลย เพราะว่ากระดูกปลาเอามาใส่สองเทื่อจ้ะอยู่นี่ นี่ เขียวเข้ม ไปเก็บต่อจ้ะ เดี๋ยวแม่ทิพย์จะไปเก็บผักต่อ ผักสลัด นี่จ้ะ มึงแน่ มึงแน่ สลัดแม่ทิพย์งามคักจ้ะพี่น้อง พุ้นนะ ผักสลัด แต่กี้เขาเป็นหนอน แม่ทิพย์ฉีดหนอนเนาะจ้ะเนาะ มึงนี่ มึงเขาขึ้นบัดทีนี่ พอหนอนลงแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ยังมีตัวหนึ่ง เห็นบ่ นี่ตัวหนึ่งนี่ มีตัวหนึ่งอยู่นี่ หนอน มึงเขาขึ้นจ้ะพี่น้อง พุ้นนะ ผักสลัด โอ้ สิแม่นงาม พุ้นนะ กินบ่ทันคือเก่าเด้ ก็ขึ้นดอกคือเก่าจ้ะพี่น้อง กินบ่ทันคือเก่า ประจำ ต้องมีผู้มาซอยกิน ก็ของกินบ่ทันจ้ะ ส่วนมากอะ หมู่ลาวมา คนที่มาเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังซอย ลาวก็มาก็เก็บให้ลาวไปกิน อยู่บ้านลาว นี่ก็สิเก็บไปหน่อยๆ เก็บไปแต่พอแบบว่าเฮ็ดสลัดซื่อๆ เพราะว่าจะเป็นจั่งซั้น เก็บให้เขาไปกิน เก็บให้หมู่ไปกิน ไอ้น้องเขยแฟนมาก็เก็บให้เพิ่นไปกินจั่งซี้นะ ก็ของนั่นกินบ่ทันพุ้นนะ มึงติขึ้นจีกันอยู่ มึงกอนี่จ้ะพี่น้อง งามคักงามแน่ กอสลัดจ้ะ พุ้นนะ กอนี่คือกัน นี่จ้ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ